ห้ามิลนะครับ นี่ safe ไว้นะ นี่ครับ เวลาถ้าเราไม่ใส่ลูกนี่มันจะ safe ไม่ได้ นี่ครับแข็งโอเคนะครับ นี่ครับตัวพาดสาย นาก็พาดสายนี่ครับ มันจะมีร่องไว้ซ้ายซ้ายขวาแล้วแต่ถนัดม้วนไม่เหมือนกันก็แล้วแต่ครับสองข้างนี่จะมีมุม เดี๋ยวเราจะยิงกันตรงนี้ครับ ยิงประมาณนี้ครับ สิบเอ็ดเมตรกว่า สายมันตกแล้วก็หยุดไว้ก่อน เดี๋ยวมายิงอีกลูกหนึ่ง อันนี้ ลูกสี่มิลยาวสี่สิบนะครับ อันนี้ช่วงชักก็เหลืออยู่ประมาณ ไม่ไม่ถึงหกสิบห้าก็ตีประมาณสักหกสิบเลย เนี่ย อันนี้ก็ ยางยังไม่แข็งเต็มที่นะครับ มันต้องไปวัดที่เจ้าของปืนครับ มันจะวัดคนละคนไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้ก็เหลือเฟือแล้วครับ สำหรับยาง เส้นเดียวแล้วก็ สายร้อยห้าสิบนะครับ ระยะสิบเอ็ดเมตรนะ สิบเอ็ดเมตรกว่าด้วยมั้งแค่นั้นก็ตีไปสักสิบเมตรสิบเอ็ดเมตรนี่แหละ นี่ครับ อันนี้ลูกสี่มิลนะครับ นี่ลูกห้ามิล โอเคครับ นะแล้ว เตรียมรับของครับ ขอบคุณครับ